กระทรวงเกษตรเร่งให้หน่วยงานในพื้นที่ติดตามให้เกษตรกรส่งเลขบัญชีให้กับธกสด่วนด้วยการติดประกาศณหน่วยงานในพื้นที่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักที่รับฟังข่าวสารในช่องปุ้ยจ๋าทุกท่าน ก็มาพบกับปุ้ยจ๋าเช่นเคยนะคะ และในวันนี้นะคะปุ้ยจ๋าก็มาพร้อมกับข่าวสารของมาตรการเยียวยาเกษตรกรเช่นเคยค่ะสำหรับกลุ่มที่ไม่สามารถโอนเงินได้นะคะกว่า หนึ่งแสนรายนะคะเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารนี้กันค่ะก่อนรับฟังข่าวสารปุ้ยจ๋าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องปุ้ยจ๋าด้วยค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดต่อประสานงานกับเกษตรกรกลุ่มตกหล่นที่ได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทั้งติดประกาศและโทรสายตรงเพื่อรับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน จากมาตรการเยียวยาเกษตรกร ซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ให้กับเกษตรกรจำนวนไม่เกิน สิบ ล้านราย รายละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม แม้จะครบกำหนดจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรไปแล้วเมื่อสิ้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เปิดเผยว่าขณะนี้ยังมีเกษตรกรที่ธกสยังไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้เนื่องจากไม่ได้แจ้งเลขบัญชีจึงได้มีคำสั่งเร่งให้หน่วยงานในพื้นที่ติดตามให้เกษตรกรส่งเลขบัญชีให้กับธกสด้วยการติดประกาศณหน่วยงานในพื้นที่โทรศัพท์แจ้งเกษตรกรโดยตรงและอื่นๆเพื่อให้แจ้งเลขบัญชีรับสิทธิ์รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนอกจากนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ชี้แจงผลการดำเนินโครงการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เป็นไปตามเป้าหมายเพราะตลอดเวลา สาม เดือนมอบหมายให้ธกส.ทำหน้าที่โอนเงินเยียวยาช่วยเหลือเกษตรกรไปแล้ว เจ็ดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ราย รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดสามศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละ เก้าสิบหกจุดสี่แปด ของเป้าหมายข้อมูลล่าสุดธกส.ได้รายงานข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าไม่สามารถโอนเงินให้เกษตรกรได้จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ราย เนื่องจากเกษตรกรยังไม่ได้แจ้งเลขที่บัญชีรับเงินโอน สามารถแจ้งเลขที่บัญชีได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม แจ้งช่องทางโอนเงิน หรือสามารถตรวจสอบผลการโอนเงิน สำหรับผลการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรทั้งสามรอบมีดังนี้ รอบที่หนึ่งเดือนพฤษภาคม จำนวน เจ็ดล้านสี่แสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้า ราย รวมเป็นเงิน สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสามจุดห้าสองห้า ล้านบาท รอบที่สองเดือนมิถุนายน จำนวน เจ็ดล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ราย รวมเป็นเงิน สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบจุดห้าเจ็ดศูนย์ ล้านบาท ตรวจสถานะพบเสียชีวิตก่อนการโอนเงิน จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย และรอบที่สามเดือนกรกฎาคม จำนวน เจ็ดล้านสี่แสนหกหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ราย รวมเป็นเงิน สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบสองจุดหกสามห้า ล้านบาท ตรวจสอบสถานะพบเสียชีวิตก่อนการโอนเงิน จำนวน ห้าพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย รวมผลการโอนเงินทั้งสามรอบเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดสามศูนย์ ล้านบาท และนี่นะคะก็เป็นข่าวสารที่ Puija ได้นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องในวันนี้ค่ะสำหรับเกษตรกรกลุ่มตกหล่นนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบสอง รายนะคะ ที่ธกสไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้ค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่าเกษตรกรไม่ได้แจ้งเลขที่บัญชีไว้นั่นเองนะคะ ซึ่งณตอนนี้นะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เร่งให้หน่วยงานติดตามเกษตรกรนะคะ ด้วยการติดประกาศและโทรสายตรงถึงเกษตรกรค่ะ Puija ก็ขอให้เกษตรกรทุกท่านนะคะ ได้รับเงินเยียวยากันทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ Puija ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดไป Puija ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารในช่อง Puija ขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Puija ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ